สวัสดีฮะสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดี เจ แคปซ่า Official กันด้วย อยู่กับผม เอ็ม ซี อาไทยกับ ดี เจ แคปซ่า เก๊กท่าทำไมเนี่ย ดี เจ แคปซ่า เอ็ม ซี อาไทย ขอเสียงวัยรุ่นที่เพิ่งอกหักมาหน่อยได้ไหมค่ำคืนนี้ครับผม
นานะ ทำดี
โยกไป เอาย่อลงไปย่อลงไปพ่ออ่ะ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 
ๆเอาเต้นดิเต้นดิ เต้นดินานะเต้นเร็ว
one two one two three เรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่สิมาโยกมาโยกสกูตเตอร์พี่ก็มีให้ขับมาจับเอวพี่สักครั้งสิมาโยกมาโยกดึกดึกพี่จะพาไปเที่ยวผับไปกับพี่ไหมครับซีมาโยกมาโยกผู้หญิงที่เขาว่าไม่ผัวแต่ก็อยากเสียตัวแล้วมาโยกมาโยกอ่ะขึ้นยานไปไปอ่ะขึ้นยาน